ครับวันนี้เรามาเดินงานม.เกษตรโอ้ไส้แน่นมากเลยนะ ลูกอยากมาเดิน นี่ไงเห็นเขาถือในถ้วยไหม เนี่ย ปลาหมึก
มันเด้งๆนะ
เด้งๆคนก็หลายหลายพี่น้อง หลายโพดมันมีหม่องจอดรถ เอาว่าแคบหมู เนี่ยหวือหวาไหม <laughs> หม้อแกงเผือกถั่วจ้า กินทุเรียนอีกแล้ว
โอ้ยอยากกิน
<laughs> เหมือนมันจะนุ่มนะ มันจะไม่เหนียวอะ
ชอบแบบ
อะไรนะไก่ทอดเหรอ
ที่พี่เห็นพี่กล่องใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนะพี่100 เดียวเท่านั้นทุกชิ้นเลย
ไก่ทอดจ้าไก่ทอดโอ้ดูหมู เอาเลย กะละตังเม กะละเมตังเมนี่เคยกินขนมอันนี้ไหม ขนมเหมือนไม้อะ <laughs> หอยอะ กับแกล้มอะ <laughs> จะกินไหม เอา โอ้ยดูอะไรถังแตกใหญ่มากเลย <laughs> ถังแตก ฉ่ำๆน่ากินนะ เนื้อย่างครับ นี่ครับ ลำไยสด
เอาแบบหม้อไฟหน่อย
นมเย็นหม้อไฟครับ
สแกนเอา
หม้อไฟครับนี่ราคาหม้อไฟนะ เต็มถ้วยนี่ครับ
สแกนเอานะ ในสุดเราก็มาถึงเนี่ย
ในที่สุดเราก็มาถึงครับ ที่รอคอย อยากกิน รีวิวให้ดูหน่อย